I know I would be nothing without you. So lean on me
ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ตอนที่ 4
นี่สรุปว่าฉันต้องมาที่นี่ทุกวันเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะเซบาสเตียน เซบาสเตียนน่ะจะต้องมาที่นี่ทุกวันนะ ถ้าเกิดว่าไม่มาที่นี่ เซบาสเตียนก็จะไม่หายอีกอย่าง เชื้อแคมเฟตมันสามารถแพร่เชื้อกระจายออกไปได้ ถึงแม้ว่าเซบาสเตียนจะเป็นจอมเวทนะ แต่ว่าเซบาสเตียนก็มีโอกาสที่จะกลายร่างได้เหมือนกัน หลังจากนั้นเซบาสเตียนเขาก็นั่งลง แล้วฉันก็ได้ทำการรักษาเขาเหมือนเดิม โดยที่ทำให้เขาไม่สามารถเห็นว่าฉันทำอะไรไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเห็นเขาก็ต้องรู้สิว่าฉันเป็นใคร แต่ทุกคนอย่าลืมนะ ฉันเผลอพูดคำว่าจอมเวทเข้าไปแล้วสิ จะทำยังไงดีเนี่ย หลังจากที่ฉันได้รักษาเซบาสเตียนเสร็จเรียบร้อย เซบาสเตียนเขาก็ได้เอ่ยปากถามฉันว่า เขาเป็นจอมเวทอย่างนั้นเหรอ ซึ่งฉันในตอนนั้นกลับตอบเขาไม่ได้ เพราะว่าฉันเกรงแล้วก็กลัวกลัวกลัวว่าเขาเนี่ยจะรู้ว่าฉันเป็นใคร เพราะว่าฉันเนี่ยก็เผลอพูดคำนั้นขึ้นมา เฮ้ย ฉันเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะ เก็บความลับไม่อยู่จริงๆ แต่ดีนะที่ยายเมอากับยายริเกลเข้ามาพอดี นี่ทำอะไรกันอยู่น่ะ ขอโทษนะที่พวกเรามาสายน่ะอลิส พอดีว่าพวกเราไปห้องสมุดมายายริเกลอ่ะ ก็หาหนังสือไม่เจอก็เลยต้องให้บรรณารักษ์ช่วยนะก็เลยมาช้านิดนึง ขอโทษด้วยจริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้า พวกเธอมาพอดีเลยเนาะ งั้นวันนี้เรามาเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่า เซบาสเตียน วันนี้จะอยู่ทานอาหารด้วยกันไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไร ฉันว่าฉันกลับก่อนดีกว่า พวกเธอตามสบายนะ ฉันไปละ หลังจากนั้นผมก็ได้เดินออกจากบ้านหลังนั้นไป แล้วก็กลับไปยังรถของผม แต่ทว่าผมก็อดสงสัยไม่ได้อยู่ดีว่าคำว่าจอมเวทที่อลิสพูดนั้นหมายความว่ายังไง อีกอย่างเธอก็ชอบเบี่ยงเบนทุกอย่าง แล้วก็ไม่ยอมบอกผม ผมก็เลยหันหลังกลับไป แล้วแอบไปดูพวกเธอคุยกัน ตรงนั้นไม่มีที่ที่จะแอบฟังได้ ดังนั้นผมจึงได้ลงไปในน้ำแล้วก็ว่ายไปข้างหน้าต่างเพื่อที่จะแอบฟังพวกเธอคุยกัน โดยที่พวกเธอเองก็ไม่รู้ว่าผมแอบฟัง แต่พอผ่านไปสักระยะ ผมก็เริ่มตะคริวกินขา ซึ่งผมเองก็คิดว่าตัวเองจะว่ายน้ำได้ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ ผมก็เลย ฟูบหายไปครับ
เสียงอะไรน่ะ นี่ พวกเราไปดูหน่อยไหม หรือว่าจะมีคนแอบฟังพวกเราคุยกันน่ะ แย่แล้ว รีบไปดูกันเถอะ และแล้วคนที่เราเจอก็คือเซบาสเตียน ซึ่งอลิสได้รีบกระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยเซบาสเตียนขึ้นมาทันที และพาเซบาสเตียนไปนอนอยู่บนห้อง เพราะว่าพวกเราก็คงคิดว่าเซบาสเตียนน่าจะได้ยินทุกอย่างที่เราคุยกันแล้ว หลังจากนั้นอลิสก็ได้ทำการรักษาเซบาสเตียนเช่นเคย เพราะว่าเซบาสเตียนจมน้ำ แต่ดีนะที่ว่าเพิ่งจมน้ำ ไม่อย่างนั้นเซบาสเตียนก็คงจะแย่ ผ่านไป3 ชั่วโมง หลังจากที่เซบาสเตียนฟื้น เซบาสเตียนก็ไม่ได้พูดอะไรและไม่ได้ถามอะไรพวกเรา แต่ว่าพวกเราได้เริ่มเปิดคำถามกับเซบาสเตียนก่อนว่า ได้ยินทุกอย่างแล้วใช่ไหมเซบาสเตียน แต่คำถามนี้เซบาสเตียนก็ยังไม่ได้ตอบอะไร และทิ้งช่วงอยู่สักพัก
นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ทำไมพวกเธอถึงกลายเป็นฮีโร่สาว แล้วที่ว่าพวกเธอช่วยเหลือผู้คนจริงหรือเปล่า แล้วก็ครั้งนั้นที่พวกเธอช่วยเหลือฉัน มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ฉันไม่ได้ฝันไป
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะเซบาสเตียน ถ้าเกิดว่าพวกเราไม่มีเหตุจำเป็น พวกเราก็จะไม่ปิดบังใครแบบนี้หรอก แต่ในเมื่อเซบาสเตียนรู้แล้วว่าเราเป็นใคร เราก็ควรต้องบอกความจริงกับเซบาสเตียนว่าเซบาสเตียนเป็นใคร ใช่ ไม่อย่างนั้นเซบาสเตียนก็จะมาถามเราอยู่แบบเนี้ยแหละ พวกเราเนี่ยไม่เป็นอันกินอันนอนเลยนะจะบอกให้โดยเฉพาะยายอลิสที่ไปพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าให้เซบาสเตียนได้ยินอีกนะ แล้วอีกอย่างนะเซบาสเตียน เรื่องเนี้ยห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าที่พวกเรานะเป็นฮีโร่สาวที่คอยช่วยเหลือผู้คน
ใครเป็นฮีโร่อย่างนั้นเหรอ พวกเราเนี่ยเข้ามาได้ยินพอดีเลย คิดว่าพวกเธอคงปิดบังพวกเราไม่ได้หรอก
นายฮันเตอร์ นายเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขเลยจริงๆนะหาเรื่องวอนเจ็บตัวตลอด ถ้านายเอาเรื่องนี้ไปบอกใครแล้วก็ ฉันจะไม่ปล่อยนายเอาไว้แน่
โอเค เอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าต้องมีค่าปิดปากนะ อยู่ดีๆ พวกเราก็ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของฮีโร่สาวที่คอยช่วยเหลือผู้คนเนี่ย มันก็ต้องมีค่าอะไรให้สักเล็กสักน้อยก็ได้นะ ไม่อย่างนั้นนะ ฉันว่าเรื่องนี้คงต้องถึงหูผอ.แน่ๆเลย
นายคิดว่านายจะเล่นกับคนอย่างฉันได้อย่างนั้นเหรอ นายก็รู้แล้วนี่ว่าฉันเป็นใคร ดังนั้น นายไม่รู้ถึงพลังและศักยภาพของฉันหรอก ฉันสามารถลบความทรงจำของคนอื่นได้ โดยเฉพาะคนปากมากอย่างนาย ฉันจะลบไปให้หมดแม้กระทั่งชื่อตัวเองก็จำไม่ได้เลยคอยดู ถ้าเกิดว่านายบอกเรื่องนี้กับใคร นายได้เจอดีแน่
โอเค โอเคก็ได้ เอาเป็นว่าฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครแล้วก็ไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ จะรูดซิปปากให้สนิทเลยคอยดู แต่ถ้าว่านะ พวกเธอบอกว่าเพื่อนของฉันไอเซบาสเตียนเนี่ย เป็นจอมเวทอย่างนั้นหรอ จอมเวทนี่หมายถึงพ่อมดอย่างนั้นสินะ แล้วมันทำอะไรได้ พ่อมดสามารถทำอะไรได้ ฉันอยากเห็น ฉันอยากรู้ มันตื่นเต้นมากเลย นี่ พวกเธอนี่ช่วยหาวิธีทำให้เซบาสเตียนนี่เก่งขึ้นจะได้ไหมฮะ เดี๋ยวนะฮันเตอร์ ฉันว่าแกเนี่ยเวอร์เกินไปแล้ว เพิ่งจะรู้ว่ามันนะเป็นจอมเวท แต่แกนะกลับจะให้มันฝึกให้เก่งขึ้น แกบ้าไปแล้วหรือไง คนบางคนเนี่ยถ้ายังไม่รู้จักอะไรก็ยังไม่เก่งขึ้นได้หรอกนะ ดังนั้นเราจึงต้องฝึกมากๆจะได้เก่งขึ้น อีกอย่าง ใช่จอมเวทจริงๆหรือเปล่า มันเองก็ยังไม่รู้เลย จริงไหมวะ ใช่แล้วล่ะออตัส ฉันเองก็คิดเหมือนกันกับแกนะ ฉันเนี่ยนะจะกลายเป็นจอมเวท มันไม่น่าใช่แล้วล่ะ ฉันคิดว่าพวกเธออาจจะเข้าใจผิดก็ได้ ฉันคงไม่น่าจะกลายเป็นจอมเวทได้หรอก
อย่าเพิ่งตัดสินเองโดยดูจากภายนอกสิ บางทีเซบาสเตียนอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่โดยที่ไม่มีใครรู้ก็ได้นะ ถ้าเซบาสเตียนไม่เชื่อพวกเรา ก็ตามฉันมาที่นี่สิ ฉันจะทำให้เซบาสเตียนรู้เองว่าเซบาสเตียนใช่หรือไม่ใช่ หลังจากนั้น เยริเกลก็ได้เดินนำเซบาสเตียนไปยังห้องห้องหนึ่ง ซึ่งห้องนั้นเป็นห้องลับของเรา ห้องนี้จะเป็นห้องในการทำให้เซบาสเตียนรู้ว่าตัวเองเป็นใครนั่นเรียกว่าห้องเวทมนต์นั่นเอง ห้องนี้เป็นห้องที่ไม่มีใครสามารถเดินเข้าไปได้ แต่ว่าพอเราบอกให้เซบาสเตียนเดินเข้าไป เซบาสเตียนกลับเดินเข้าไปได้อยู่คนเดียว ซึ่งคนอื่นไม่สามารถเดินเข้าไปได้ นั่นก็แปลว่าเซบาสเตียนก็คือผู้ใช้พลังจอมเวทหรือที่เรียกว่าพ่อมดนั่นเอง ครั้งนี้เซบาสเตียนจึงต้องเชื่ออย่างสนิทใจว่าเขาก็คือจอมเวท โดยที่เขา ไม่สามารถปฏิเสธได้เลย หลังจากนั้นพอเซบาสเตียนรู้ว่าตัวเองเป็นใคร พวกเราจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับพวกเขาฟัง ทางฮันเตอร์และออตัสก็ร่วมฟังด้วย เรื่องมันมีอยู่ว่าก่อนที่จะมีปีศาจแคมเฟสนั้น เมื่อ 13 ปีก่อน ได้มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ที่คลั่งไคล้ในวิทยาศาสตร์อย่างมาก แต่ทว่าผลงานของเขาไม่ถูก ต้องตามกฎหมาย เขาก็เลยต้องถูกไล่ออก เพราะว่าเขาแอบไป ทำวิจัยที่มันผิดกฎหมายและขัดต่อมนุษยชาติเข้า เขาก็เลยถูกไล่ออก จากโรงงานนั้น แต่พอหลังจากที่เขาถูกไล่ออกได้ประมาณ 2 ปี ก็ได้มีองค์กรลับองค์กรหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งเขาเป็นตัวตั้งตัวตีในองค์กรนี้ การทดลองของเขา จะใช้ สารเคมีชีวภาพเป็นส่วนใหญ่ สารเคมีพวกนี้จะเป็นสารเคมีที่ก่อตั้งพวกแคมเฟสขึ้นมา เขาได้สร้างปีศาจแคมเฟสนี้ขึ้นมาโดยการ จับผู้คนมาทดลอง แล้วโยนลงไปในหลุมเวทมนต์คอมแพคขนาดยักษ์ ซึ่งหลุมเวทมนต์นี้ จะเป็นใครไม่ได้ถ้าเป็นผู้ใช้เวทมนต์ ซึ่งผู้ใช้เวทมนต์นี้จะต้องเป็นคนสร้างเท่านั้น ดังนั้นจึงต้องมี หนอนบ่อนไส้หรือที่เรียกว่าพ่อมดชั่วร้าย ที่ก่อตั้ง องค์กรแคมเฟสนี้ขึ้นมาด้วย ดังนั้นพวกเรา จึงได้หาวิธีในการหยุดยั้งและยับยั้ง ขบวนการองค์กรนี้เพื่อที่จะปกป้องผู้คนให้ได้มากที่สุด โดยการคุ้มครองประชาชน ซึ่งการคุ้มครองครั้งนี้จะเป็นการคุ้มครองของจอมเวทที่เป็นคนดีเท่านั้น ซึ่งจอมเวทนั้นจะมีอยู่หลายจำพวก ก็จะมีคนดี คนเลว แล้วก็คนที่หวังประโยชน์มากมาย ดังนั้น จอมเวทที่พวกเราร่วมมือด้วยก็ต้องเป็นจอมเวทที่ดี ตระกูลจอมเวทได้ตกทอดรุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่นจนถึงมาถึง รุ่นปัจจุบันของพวกเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ยังหาตัวจอมเวทไม่พบ แต่ในที่สุดเราก็ได้พบเซบาสเตียนที่เป็น จอมเวททายาทผู้สืบทอดของ พลังจอมเวทที่เป็นพ่อมดเพียงหนึ่งเดียว ดังนั้นเราจึงต้องหวังพึ่ง เซบาสเตียนเท่านั้น หากไม่มีพลังของเซบาสเตียนต่อไป พลังของพวกเราในตอนนี้ก็จะเสื่อมประสิทธิภาพ เพราะว่าพลังของพวกเราต้องพึ่งพลังของจอมเวทด้วยนั่นเอง ดังนั้นจอมเวทจึงสำคัญกับเรา และเป็นผู้พิทักษ์อันดับหนึ่งที่สามารถปกป้องมวลมนุษย์ได้นั่นเอง
I know I would be nothing without you.